อยากเป็นครูเพลงที่เก่งเหมือนครู สลาอยากจะมีวิชาเหมือนเทวดาเพลงท่าน ชลธีธารทองชื่อก้องนักเพลงประพันธ์ ชลธีธารทองชื่อก้องนักเพลงประพันธ์ครูลบ ผู้ปั้นสาวสุพรรณชื่อพุ่มพวงเป็นครูไวยพจน์มีเพลงสดสักล้านวิวอยากจะเป็นครูจิ๋วทำยอดวิวหายห่วงเป็นครูพยงคงดีถ้ามีดวงเป็นครูพยงคงดีถ้ามีดวงรุ่งโรจน์โชติช่วงนาดูเหมือนครูสุรพล เป็นครูการการุณวงศ์ก็คงดีชายเมืองสิงห์ยิ่งมีแฟนเพลงเหลือล้น ครูพรพิรมแต่งกลอนสอนใจชน ครูพรพิรมแต่งกลอนสอนใจชนคุณครูมงคลบีดาจุลารัตน์นี่คือความฝันที่ตัวฉันอยากจะพูดฝันของครูพิสูจน์ที่นั่งนึกฝึกหัด เรื่องการแต่งเพลงยังไม่เก่งสันทัด เรื่องการแต่งเพลงยังไม่เก่งสันทัดอยู่ในขั้นฝึกหัดพอไปวัดตอนกลางวัน เป็นครูการการุณวงศ์ก็คงดีชายเมืองสิงห์ยิ่งมีแฟนเพลงเหลือล้น ครูพรพิรมแต่งกลอนสอนใจชน ครูพรพิรมแต่งกลอนสอนใจชนเป็นครูมงคลบิดาแห่งจุลารัตน์นี่คือความฝันที่ตัวฉันอยากจะพูดฝันของครูพิสูจน์ที่นั่งนึกฝึกหัด เรื่องการแต่งเพลงยังไม่เก่งสันทัด เรื่องการแต่งเพลงยังไม่เก่งสันทัดอยู่ในขั้นปฏิบัติพอไปวัดตอนกลางวัน